ยิงได้ประมาณทีสองทีแล้วก็พังนะครับผมตอนคลอดเนี่ยแม่ผมเดินไปคลอดที่สุโขทัย สวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับวันนี้เราอยู่ในคลิปตอบคำถาม Q&A ไอ้เหี้ยมีลูก วันนี้เราอยู่ในคลิปตอบคำถาม Q&A โอ้ยครับผมจริงก็ตั้งใจทำคลิปนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่ามีหลายคนที่คอมเมนต์คำถามมา YouTube นะครับแล้วซึ่งหลายคลิปเนี่ยมันมีคอมเมนต์เยอะมากบางคอมเมนต์เนี่ยบอกตรงว่าผมก็ไม่เห็นเพราะว่า YouTube มันจะโชว์วันหนึ่งมันโชว์เยอะมากผมก็เลยตั้งเป็นโพสต์ให้นะครับว่าใครอยากถามคำถามอะไรคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะครับซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วนะฮะตอนนี้มีประมาณ50กว่าคำถามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำถามอะไรบ้างนะฮะคิดว่าตอบหมดไหมวันนี้เอ้ยต้องไหวดีวะอุตส่าห์ถามมาแล้วใช่ไหม53คำถามนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกแล้วกันนะครับผมอันนี้จะตอบจากเก่าสุดไปใหม่สุดนะครับคือใครเม้นก่อนก็ได้ตอบก่อนนะครับคำถามจากคุณปาล์มไงจากใครละ
Okay.
V2 นะครับผมถามว่าพี่แม็กเล่นบีบีกันครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับแล้วเล่นที่ไหนครับเอาแบบครั้งแรกจริงๆเหรอครั้งแรกจริงๆเล่นตอนนั้นม.2 ครับม.2 อายุประมาณเท่าไหร่วะ14ป่ะ <laughs> น่า14 15แล้วเล่นตอนช่วงม.2 นะครับแล้วก็เล่นที่ไหนครับสนามแรกเล่นที่มันปิดไปแล้วอ่ะเป็นสนาม CQB เป็นสนามโรงหนังนะครับอยู่ตรงแถวซอยสะพาน2ซึ่งเป็นโรงหนัง2ชั้นเลยเขาโรงหนังเก่ามาทำเป็นสนาม CQB คือโคตรมันสมัยนั้นคือปืนยังเป็นนี่อยู่เลยอ่ะเฟืองพลาสติกนะครับคำถามต่อไปนะครับผมคุณดูโอคอมเมด GGHJ นะครับผม Q&A ครับอยากให้พี่แจกของได้ไหมครับพี่นะ ได้ครับแต่ขอเวลาสักหน่อยนะครับเพราะตอนนี้บอกตรงๆว่าพี่ก็แกลบเหมือนกันน้องคำถามต่อไปนะครับจากคุณธนาลิตาดีนะครับผมอ่านชื่อถูกไหมพี่ใช้ magazine ของอะไรครับของ M4 ของ M4 <laughs> magazine ที่แถมมันนี่แหละของ ENC นะครับต่อไปคุณ PHU Freedom นะครับผม Q&A พี่ใช้งบเท่าไหร่ในการเล่น BB gun ครับโอ้ อันนี้ตอบไปโดนตบแน่นะฮะแต่เอาเป็นว่าคือการเล่นบีบีกันเนี่ยมันไม่มีงบที่ตายตัวครับต่อมานะครับผมคุณมาร์เกอร์ทีวีนะครับผมพี่ครับพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับแล้วพี่เอาเงินที่ไหนมาซื้อปืนอ๋อ ผมชื่อเล่นชื่อว่าผินอ่ะงงเลยเป็นชื่อจีนนะครับผอพึ่งสระอินอนหนูนะครับหรือเจอสนามก็ถ้าจำชื่อผมไม่ได้ก็เรียกพี่แม็กพี่แม็กนี่แหละฮะผมชินแล้วนะครับแล้วพี่เอาเงินที่ไหนมาซื้อปืนครับผมเอาเงินมาจากทำงานสิฮะ ผมก็ทำงานเอาเงินมาซื้อนะครับปืนในฝันของพี่คืออะไรครับโอ้ ผมฝันถึงทุกปืนเลยอะเข้าขั้นโลภแล้วกันเนาะต่อมานะครับอยากเล่นบีบีกันกับพี่แม็กซ์บอทที่สนามบีบีกันที่โคราชครับเอาว่าถ้าเป็นโอกาสผมไปแน่นอนนะครับคุณอินทัชโคตมานะครับผม <laughs> ทำไมชื่อแต่ละคนมัน advance จังวะนะครับ Q&A ครับพี่แม็กมีปืนบีบีกันกี่กระบอกครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดกับผมมากคือผมมีบีบีกันเนี่ย 2กระบอกนะครับผม <laughs> 2กระบอกนี้เลยปืนสั้น1กระบอกนะครับแล้วก็ปืนยาวที่ใช้อยู่ส่วนปืนเก่าๆหายไปไหนนะครับคือผมขายเด็กซ์ไปหมดแล้วนะฮะคำถามต่อไปนะครับจากคุณ S เซเวไลท์นะครับพี่แม็กจะไปลองสนาม CQB City Center ไหมครับไปฮะพรุ่งนี้ไปแล้วพรุ่งนี้หลังจากวันนี้ที่อัดคลิปนะแต่คลิปนี้ลงไปก็คงเลยไปแล้วนะครับคุณคานิต648พี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับชื่อเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับจากคุณโพลาคอนมีคลองถูกไหมฮะพี่แม็กใช้งบแต่งปืนบีบีกันรวมแล้วหมดไปเท่าไหร่ครับกระบอกเนี้ยยังไม่จบนะครับแต่ว่าถ้ากระบอกเก่าเนี่ยผมทำแค่ท่อรีดยาง hop เรือน hop นะครับส่วนภายในก็คือเดิมๆหมดเลยถ้าไปซื้อเองทั้งหมดนะก็จะประมาณสัก 2,000 คำถามต่อไปนะครับจากคุณโทโมเคงนะครับผมพี่มีปืนอะไรบ้างนะครับก็2ปืนนะครับตามที่เห็นคุณทอลทีเฮดนะครับผมมีทอประเทศไทยด้วยพี่โดนท็อปอัดตูดใช่ไหมครับถึงมาได้สีดวง ใช่ ไม่ใช่ครับผมคือที่สีดวงนี้ของผมเกิดจากการนั่งทำงานนานๆนะครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศคงจะรู้กันนะครับแต่ผมไม่ได้ทำงานออฟฟิศหรอกผมแค่นั่งเล่นเกมนานเกินไปจากคุณณภาพัฒน์นะครับผมพี่มีปืนกี่กระบอกครับและปืนกระบอกแรกในชีวิตพี่คือปืนอะไรครับปืนอันนี้เหมือนเดิมมี2กระบอกปืนแรกในชีวิตคือเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นบาเลต้าทรง M92 หรือเปล่านะแต่เป็นของเบลตอนนั้นนะครับคือซื้อมายิงได้ประมาณที2ทีแล้วก็พังนะครับผมแต่ถึงปืนในยุคนั้นนะตอนผมม.2 นะคำถามต่อไปนะครับผมตอนเป็นลิสีดวงหมอทำอะไรกับพี่บ้างครับ นี่พวกคุณเป็นอะไรกับลิสีดวงผมเนี่ยคือหมอไม่ทำอะไรครับหมอก็ให้ยามากินนะครับแล้วก็ให้ยามาสอดตูดนะครับกูก็อุตส่าห์ตอบนะต่อมานะครับคุณดาร์คทอร์นาโดพี่เล่นปืนทรง พี่เล่นปืนทรงอื่นไหมครับนอกจากทรง M4 เช่น AK บุพับหรือ G36 SCAR และจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละทรงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเคยเล่นไหมเคยเล่น AK G36 เคยเล่นนะครับ SCAR แค่เคยจับมาลอง test เฉยแต่ว่าไม่เคยลงสนามนะครับจุดเด่นจุดด้อยเหรออยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะแต่ว่าถ้าอย่างพวก AK หรือ G36 อะไรเงี้ยตัวพันท้ายมันจะต่ำกว่า M4 เนี้ยพันท้ายมันจะเป็นระนาบเดียวกันกับ dot เห็นไหมทำให้บางทีเนี่ยหน้ากากบางหน้ากากที่มันแข็งๆมันจะติดแก้มนะครับจะเล็งไม่ได้แต่ว่าพวก AK พวกนี้มีปัญหาเพราะว่าพันท้ายมันต่ำกว่าคุณหลอดคอง W พี่ใช้ปืนสั้นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับและแต่งอะไรบ้างครับปืนสั้นตรงนี้นะครับที่ผมใช้ปัจจุบันนี่นะฮะก็คือ WE Glock17 ธรรมดาเลยนะครับภายในมีเรือน hop ของกัดเดอร์นะครับท่อรีดเอ็ด airsoft แล้วก็ยาง hop ลีฟนะครับเดิมๆเลยนะฮะอันนี้แค่เปลี่ยน frame ล่างเปลี่ยน frame ล่างเป็นของกัดเดอร์แค่นั้นเองนะครับคืออยากได้สีทรายแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกจากคุณ X นะครับผมพี่ชอบสนามไหนที่สุดครับที่เคยเล่นแล้วสนาม Infinity ลาดพร้าว101เป็นยังไงบ้างครับสนามที่ชอบมากที่สุดที่เคยเล่นนะจริงๆมันถ้าส่วนตัวชอบที่สุดคือสนาม Panda BB gun ครับแต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วรูปแบบสนามก็จะเป็นปีป่านะครับแล้วก็มีตึกร้างสี่หลังนะครับสามารถขึ้นบน3ชั้นได้นะครับแล้วสนาม Infinity ลาดพร้าว101เป็นไงบ้างครับชอบครับสนุกมันครับที่นี่ต่อมาครับคุณสกายไรเดอร์กีตาริสอ๋อ จะโซโล่ซะแล้วถ้าไม่เล่น BB gun แล้วพี่จะเล่นอะไรเหรอครับ
ตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
คุณเก่ง14บิตนะครับพี่โดนยิงแล้วไม่เจ็บหรอครับแล้วพี่โดนยิงพี่ร่องยังไงครับ โดนยิงก็แล้วแต่ระยะนะครับถ้ามันใกล้มากก็เจ็บอยู่นี่ล่าสุด และพี่โดนยิงพี่ร่องยังไงครับอ๋อมหาเทพสุดป่วนนะครับผมพี่ใช้งบกี่บาทในการแต่งปืนบีบีกันครับอันนี้ก็จะเหมือนข้อที่แล้วนะครับก็คือถ้ากระบอกเก่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 บวกลบนิดหน่อยแต่ถ้ากระบอกใหม่เนี่ยยังไม่จบทอฟฟี่เดอะเกรียนนะครับพี่ทำงานอะไรครับผมเป็นนักดนตรีครับ ต่อไปครับคุณอินดี้เกมเมอร์ TH นะครับผมพี่เล่นบีบีกันเพราะอะไรครับขออยู่ในคลิปนะครับเถอะครับทำคลิปต่อไปนะครับก็อยู่ในคลิปแล้วนะฮะตอนนี้ผมเล่นบีบีกันเพราะว่าผมเป็นคนชอบปืนนะครับและผมก็ชอบเล่นเกมด้วยก็เลยแบบว่าถ้าสองอย่างรวมกันมันก็สนุกดีนะครับแต่ว่าเบื่ออย่างเดียวเลยเบื่อตอนเก็บของเนี่ยตอนเล่นเสร็จคุณเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผานะครับผมโอ้มา2คำถามเลยอะพี่อายุเท่าไหร่ครับ25ครับผมพี่เคยพาแฟนไปเล่นสนามบีบีกันไหมครับครั้งหนึ่งที่แพนด้าบีบีกันนะฮะแต่นานมาแล้วคุณเบนจาจาโคใช่ป่ะเคยเล่น sniper CQB ไหมครับยังไม่เคยอ่ะ คือบางทีปืนกลยังยิงไม่ค่อยโดนเลย CQB ต่อไปคุณศิรภพนะครับเล่นสไนได้ไหมครับก็พอได้นะครับ เน้นของดีเขาช่วย Red Tiger Channel นะครับพี่จะมาเล่นที่ป1,700เชียงใหม่อีกไหมครับไปแน่นอนครับผมจะไปเชียงใหม่เกือบทุกปีช่วงประมาณต้นปีครับเพราะว่าบ้านแฟนอยู่ที่นั่นนะครับคุณอาทิตย์โรจนดิตนะครับผมอยากทราบเทคนิคมือใหม่ในสนามครับ คำถามนี้มันตอบยากนะแนะนำว่ามือใหม่เนี่ยให้ไปลองเล่นจริงๆเลยดีที่สุดนะครับเทคนิคที่ดีที่สุดคือการลองเล่นคุณจะรู้ว่าตรงนี้อยู่ได้ตรงนี้อยู่ไม่ได้ตรงนี้ควรทำนี้ทำนี้มันเกิดจากการที่คุณต้องโดนยิงก่อนนะครับผมต่อมาคุณอบไอใช่ป่ะพี่คิดจะซื้อโล่บีบีกันไหมครับแล้วเอา MG ทุยแล้วเอา LMG ไว้สาดใส่บังเกอร์ เฮ้ยเคยคิดรอตังก่อนคุณภูผ้าเคเมอร์นะครับผมปืนพกบีบีกันราคาถูกสุดกี่บาทครับจะไปซื้อเล่นที่บ้านบ้างถูกสุดเนี่ยอาจจะต้องรอเป็นพวกโปรโมชั่นมีไม่ถึง 2,000 บาทแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องการรับประกันมันก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 อันนี้คือทนแน่นอนนะครับอาจจะไม่ได้ยิงดีมากแต่ว่าความทนเนี่ยแล้วค่อยมาแต่งเพิ่มทีหลังเอาคุณอนุพงศ์อนันตภูมินะครับผมถามเรื่อง scope cam หน่อยครับป้องขาจับกล้องมีลิงก์ซื้อไหมครับแนะนำหน่อย inbox มาในเพจเลยครับผมคุณเดชเกมเมอร์ CH นะครับผม <laughs> สำเนียงกูเป็นอะไรทำไมท็อป Airsoft ไม่ค่อยลงคลิปเลยครับช่วงนี้ท็อปหน้าติดภารกิจนะครับอันนี้ต้องมาถามเจ้าตัวเองเพราะผมก็ไม่ได้อยู่กับท็อปนะครับผมคุณ PUBG Gamer พี่เติมลนบีบีกันตอนไหนแล้วครับ เริ่มเล่นบีบีกันตอนไหนใช่ไหมก็อย่างที่บอกตอนนู้นนะครับประมาณม.2 ม.3 คุณ GB Gamer TV นะครับพี่สอนวิธีการเล่นสอนการเปลี่ยนอะไหล่ปืนหน่อยได้ไหมครับก็พอได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คล่องในทุกปืนนะผมก็ถนัดแค่ปืนที่ผมเคยเล่นไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะอัดคลิปสอนนะครับน้องภูมิ นะครับผมชื่อน่ารักจังพี่ชอบเล่นสนามอะไรครับพี่คิดว่าสนามไหนเล่นยากสุดครับที่พี่เล่นมาและพี่ชอบสไตล์ไหนครับจริงๆผมชอบเล่น milsim นะครับผม milsim แบบว่าตึกๆหน่อยนะป่าๆจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ชอบแบบตึกๆอยากให้พี่มาโคราชบ้างครับโคราชกำลังบูมเลยอ๋อจริงเหรอชวนมาเล่นครั้งที่2แล้วต่อมานะครับผมพี่เคยคิดจะทำคลิปเพนบอลบ้างไหมครับเอ้ยอยากทำนะอยากเล่นนะแต่หาเพื่อนเล่นไม่ได้อะสนใจเปล่าคุณต้นไงจากใครละนะครับพี่ครับมีวิธีแนะนำปืนไหมครับวิธีแนะนำปืนหมายถึงว่าชอบปืนไหนอะเหรออันนี้แนะนำว่าให้ไปสนามก่อนเลยจะมีพวกพี่ๆที่เขาเล่นกันอยู่ก่อนนะครับลองแบบพี่ครับขอลองปืนนี้ขอลองปืนนี้หน่อยนะครับเข้ากับเราไหมปืนนี้อาจจะสวยแต่อาจจะหนักไปไม่ชอบ CPT Jeff the Gunslinger ถูกไหมอะไรเป็นจุดประกายทำไฟทุยอะไรเป็นจุดประกายไฟที่ทำให้พี่หันมาเล่นบีบีกันครับไปสนามไหนบ่อยที่สุดครับถ้ามีโอกาสผมไม่ได้ไปด้วยจะได้เจอพี่ถ่ายคลิป gameplay ไปด้วยกันเลยที่บอกผมชอบปืนแล้วผมก็ชอบเล่นเกมยิงปืนด้วยนะครับส่วนสนามไหนบ่อยสุดอ๋อถ้าในย่านกรุงเทพผมก็วนๆนะเล่นบีบีกันได้เงินไหมครับแล้วพี่ทำงานอะไรครับเป็นอย่างที่บอกนะครับเป็นนักดนตรีนะครับแล้วก็เล่นบีบีกันได้เงินไหมนะครับถ้าจาก YouTube เนี่ยได้ครับแต่น้อยมากคุณโซดานะครับผมพี่ซื้อ key mod มาจากไหนครับผมยังไม่มี key mod นะอันนี้ป่ะไอ้ Silent Arm ใช่ไหมซื้อจากร้านในเมกาพลาซ่านะครับผมต่อไปคุณที่คำพรแก้นโพแก้วนะครับพี่มีปืนกี่กระบอกครับอันนี้ก็อย่างที่บอก2กระบอกครับผมบูบลูนะครับผมพี่อายุเท่าไหร่ครับ25ครับคุณอ่าง15โอ้ยาวอันนี้มายาวเลยอยากทราบว่าปัจจุบันนี้ทำงานหรือยังหรือเรียนอยู่อันนี้ก็ที่ผมบอกนะครับผมทำงานแล้วเรียนจบแล้วนะครับผมจบแล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรนักดนตรีครับผมถ้าประเด็นไหนไม่สามารถตอบได้ก็เลี่ยงคำตอบได้นะครับตอบเรียบร้อยแล้ว2สนใจปืนประเภท bullpup หรือเปล่าครับถ้าสนใจอยากทราบว่าเป็นปืนกระบอกไหน ตอนนี้ยังเฉยๆอยู่นะคุณมอสนิวนะครับผมแนะนำระบบ HPA ที่เล่นกับปืนสั้นหน่อยครับโอ้ HPA นี่ผมบอกตรงว่าผมไม่มีความรู้เลยครับผม HPA ต้องส่งไปให้พี่ๆทีม100บวกนะครับน้องนภัสนะครับผมทำไมพี่ถึงต้องใส่หมวกแก๊ปเวลาถ่าย vlog ทุกครั้งเลยครับหมวกเนี้ยเหรออยากรู้ไหมเพราะอะไร เห็นปะผมใส่หมวกเพราะว่าผมมันยาวไงผมยังไม่ได้ตัดแล้วดูดิแล้วพอเวลาไม่ใส่เนี่ยผมก็จะรีบแล้วเหมือนถ้าเกิดว่าผมไปเล่นบีบีกันใช่ป่ะผมไม่ใส่หมวกเงี้ยคือผมมันจะอยู่อย่างเงี้ย ใส่ไว้แหละดีแล้วคุณเกมเมอร์ทีวีพี่ชอบกินอะไรครับข้าวหมูกระเทียมไข่เจียวพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับผมเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าตอนคลอดเนี่ยแม่ผมเดินไปคลอดสุโขทัย <laughs> นั่งรถไปคลอดสุโขทัยเหมือนกับความเชื่อไงสมัยก่อนว่าถ้าลูกเกิดมาเนี่ยต้องไปคลอดบ้านแม่อะไรอย่างนี้คุณบอยนะครับผมบีบีกันถูกกับแพงต่างกันมากไหมพี่แล้วบีบีกันราคาถูกมันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เป็นคำถามที่ดีถูกกับแพงถามว่าต่างกันไหมต้องถามว่าถูกเลเวลไหนถ้าถูกมากมันก็ตามราคาแต่ถูกกลางๆถูกกลางๆตามสมเหตุสมผลนะครับจนถึงแพงมากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยบีบีกันราคามันต่างกันที่ license ก็คือค่ายนี้ซื้อ license ลิขสิทธิ์แท้มาผลิตแต่ค่ายนี้ก๊อปมาเฉยๆมันต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็คุณภาพอันนี้ก็ต้องไปเจาะเป็นตัวๆไปนะครับมันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการดูแลนะครับผมทุกอย่างเลยคือถ้าเราใช้งานมันถูกต้องดูแลมันอย่างดีนะครับมันก็อยู่กับเราได้นานที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับผม แหม่นิสาระจริงว่ะคลิปนี้คุณนุชกรป่ะพี่สื่อปืนให้ ขอตั้งหน่อยพี่ครับซื้อ HK416 หน่อยครับแต่งปืนด้วยถ้ามีงบผมอยากจะซื้อเก็บไว้เหมือนกันผมชอบมาที่คำถามสุดท้ายนะครับของคุณยังถั่วนะครับบีบีกันกระบอกเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมก็ตอบไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้บอกสักรอบแล้วกันก็คือบีบีกันเนี่ยมันมีหลายราคามากนะครับให้เราถามตัวเราเองก่อนว่าเราไหวเท่าไหร่เอาที่เรามีงบเลยแล้วก็มาดูอีกทีว่าอยากได้ทำอะไรยิงเป้าอยู่บ้านสะสมลงสนามหรือว่าเอาปืนไปแข่ง IPSC นะครับก็มันจะมีหลายราคาตามนั้นขึ้นไปอีกครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคำถาม Q&A ทั้งหมด53คำถามนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีไหนตกหล่นนะถ้ามีไหนตกหล่นก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคำถามนะครับผมที่ส่งเข้ามานะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะมาทำคลิปแบบนี้อีกก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ